อ้าว สองคนนี้ทำอะไรเนี่ย ฮะ แต๊กกะตังทำอะไรเนี่ย ตองดูแต๊กกะตังนี่เขารักกันนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย แม่เฟิร์นรู้แล้ว เอาหนามออกให้
ก็ใช่ไง
โอ้ย ตังตัง เอาหนามออกให้กันไหม โอ้ย แต๊กทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ดึง ดึงให้ ดึงให้
นี่แหละบุ้งกี
เก่ง
เลียนแบบไอ้สองตัว
เก่งจังเลยลูก โอ้ย นะ ให้แต๊กทำให้ ให้แต๊กทำให้ <laughs> แต๊กทำให้ตังก่อน ทำให้ตังก่อน ไม่ต้องมาเล่น อย่าเพิ่งมาเล่นกัน เออ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันก็คุมทำให้กันเด้ ตังรำคาญ ตังรำคาญแล้ว เหม็นเหม็น ป๊อก เมื่อกี้ เหม็นเหม็น แม่ทำความสะอาด ป๊อก ป๊อก เข้ามือหน่อย เอา เอา แต๊กอ้อนเหรอ
มันจะเชียร์
ถ้าเล่นแล้วไม่เล่นน่ะ ถ้าจับแล้วไม่เล่นมันจะเขี่ย อันนั้น นั่น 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 อันนั้น นั่น น่ะ เนี่ย เดินอ้อมทำไมแต๊ก เอา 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 อันนั้น นั่น นั่น เท้าเขี่ย แต่เท้าเขี่ย มันนะ มันนะ อันนั้น นั่น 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 แต๊ก น่ารักจังเลย เอาเท้าเขี่ยให้ดูหน่อยเร็ว แต๊กเอาเท้าเขี่ยเร็ว เออ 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 เล่นกับแต๊กหน่อยเนี่ย เล่นกับแต๊กหน่อยเนี่ย คือ แต๊กมาเล่นกับพี่ป๊อกนี่มา ป๊อก ป๊อกอยู่ไอ้ตังไม่เข้าเลยเหรอ <laughs> ป๊อก โอ้ย อันนั้นก็เลย อันนั้นก็รักกันแฮง
มันขึ้นน้อย
ป๊อก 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 เป็นไร
มันยาก
<laughs> ป๊อก ดูแล้วหนามเนี่ย ไปเอากับไอ้ตังมาแน่เลย <laughs> บายบาย บายบาย บายบาย